โยสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมแบงค์ BANK FIT นะครับผมตอนนี้เราก็ยังอยู่กับโปรเจกต์สร้างกล้ามเนื้ออยู่นะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ 29 มีนาคมนะครับผมก็จะ บันทึกเป็นช่วงเป็นช่วงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก่อนที่จะออกกำลังกายนะครับผมก็จะมีการ warm up ก่อนนะครับผมวอร์มร่างกายก่อน นะครับผมวอร์มทุกส่วนของร่างกายก็ดีนะครับผมทุกข้อนะครับผมที่เราจะออก ข้อกระดูกของเรานะครับผมทุกส่วนของร่างกาย นะครับ หลังจากที่วอร์มเสร็จนะครับผมก็จะ ทำการ cardio นะครับผมออกกำลังกายแบบ cardio อันดับแรกนะครับผม cardio ไปประมาณ 30 40 แล้วก็ 1 ชั่วโมงแล้วแต่ว่าจะ ประมาณไหนแล้วแต่สะดวกเลยนะครับผม1ชั่วโมงถึง30นาทีประมาณนี้แต่ขั้นต่ำประมาณ30นาทีกำลังดีผมว่านะครับ ผมก็จะออกกำลังกาย cardio ที่บ้านง่ายๆอย่างนี้ผมก็จะมีท่าไม่กี่ท่านะผมสำหรับ cardio ที่บ้านผมพื้นที่ประมาณ1คูณ1นะครับผม1คูณ1เมตรอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะออกกำลังกายอยู่กับที่อย่างนี้เป็นการ cardio แบบ การ cardio แบบ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับผมไม่ต้องออกไปข้างนอกอะไรประมาณนี้แต่แล้วแต่สะดวกนะครับผมถ้าใคร อยากจะออกไปวิ่งตามสวนสาธารณะหรือว่าออกไปอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ผมแนะนำให้เดินเร็วมากกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปวิ่ง เนี่ย เข่าของเราจะไม่ดีถ้าคนที่น้ำหนักเยอะๆหรือว่า ถ้าน้ำหนักไม่เยอะก็วิ่งได้แต่ว่าจริงๆแล้ว เดินเร็วผมว่ามันโอเคนะครับผมมันจริงๆแค่เดินเร็วก็ใช้ได้แล้ว ผมก็จะมี ท่า cardio ประมาณนี้นะครับผมสลับกันไปหรือว่าใครอยากจะเยอะกว่านี้ก็ได้แต่เน้นผลลัพธ์ที่ การเต้นของหัวใจนะครับผม ต่อมาผมก็จะใช้ การออกกำลังกายแบบ weight training นะครับ ก็จะมีดัมเบล1คู่นะครับผม ดัมเบลแบบเลือกปรับน้ำหนักได้เพิ่มน้ำหนักได้ลดน้ำหนักได้อะไรประมาณนี้ ข้อตอนแรกผมจะเปิดด้วยไหล่นะครับผมเพราะว่า ถ้าดูโดยรวมนะครับผม ไหล่ของผมเนี่ย จะดูไม่กลมนะครับผมดูยังไม่สวยไหล่ของผมจะดูแบบ ไหล่ไม่เต็มนะครับผมก็จะเริ่ม เล่นไหล่อะไรประมาณนี้หรือว่าใครจะเริ่มอะไรยังไงก่อนก็แล้วแต่ว่าจัดโปรแกรมนะครับผม ใน EP นี้ผมก็จะ อธิบาย การผมจะบันทึกนะครับผมจะบันทึกโปรแกรมการออกกำลังกายของผมเนี่ยที่ผมทำอยู่นะครับผมเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมจะออกกำลังกายประมาณ5วันนะครับผมอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมออกกำลังกาย5วันแล้วก็พัก2วันนะครับก็จะ เน้นแบบ cardio กับ weight training นะครับผม cardio ก็เหมือนตอนแรกที่เราออกกำลังกายไปการ cardio นะครับผมไม่ได้ทำให้กล้ามเราใหญ่ขึ้นนะครับ การ cardio มันทำให้ ไขมันเรา ลดลงแต่ว่าไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อเราใหญ่ขึ้น การ weight training แบบนี้ต่างหากที่ทำให้กล้ามเนื้อเราใหญ่ขึ้นนะครับผม การ weight training เนี่ย การที่กล้ามเนื้อเราจะโตขึ้นได้นะครับผมเราต้องยกน้ำหนัก ที่มันร่างกายเรา ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับผมร่างกายเราก็จะปรับตัวว่าตอนนี้เรายกน้ำหนักอะไรเงี้ยมันเป็นการปรับตัวของร่างกายแล้วมันก็จะเริ่มสร้างกล้ามเนื้อ ขึ้นมาให้เรานะครับผมแต่สร้างแบบน้อยมากบอกเลยว่ามันขึ้นยากมากเลยกล้ามเนื้ออย่างเช่นการทำอย่างเงี้ยผมทำมา6เดือนนะครับผม คือแทบจะไม่มีการหลุดเลยนะครับผมมันก็มีหลุดบ้างแหละคนเรามันก็ต้องมีหลุดบ้างแต่ผมทำเนี่ยผมอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะผมหลุดอาทิตย์บางอาทิตย์เนี่ยวัน2วันอะไรอย่างเงี้ยแต่มีอาทิตย์หนึ่งเท่านั้นที่ผมหลุด1อาทิตย์เต็มๆแค่นั้นเองนอกนั้นระยะเวลา6เดือนเนี่ยผมเคร่งครัดแบบนี้มาตลอดเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ออกกำลังกาย5วันแล้วก็พัก2วันอย่างนี้มาเรื่อยๆตลอดเลยนะครับ แล้วคราวนี้นะครับการเวทเทรนนิ่งแบบเนี้ย ผมจะทำประมาณ 3-4 เซตนะครับผม ประมาณ 20 ครั้ง 15 ครั้งถึง 20 ครั้งแต่อันนี้แล้วแต่คนนะครับผมจะไม่ ระบุเจาะจงหรือว่าแบบ fix ตายตัวว่า ใครจะยกกี่ครั้งนะครับผมเอาที่จนถึงแบบเฮือกสุดท้ายของเรานะครับผมหมายถึงว่าเรายกอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาน้ำหนักที่โฟกัสกล้ามเนื้อได้ด้วยนะ แล้วก็แบบยกถึงแบบเฮือกสุดท้ายของเรานะครับผมช่วงนั้นแหละช่วงเฮือกสุดท้ายของเรานั่นแหละร่างกายเราจะปรับตัวว่า ร่างกายเราจะจดจำการออกกำลังกายของเรานะครับผมทำให้ มีการพัฒนากล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมานะครับผมเพราะว่า ร่างกายมันรับรู้ว่าเราใช้ กล้ามเนื้อในการ ใช้กล้ามเนื้อนะครับผมร่างกายโอ้ยขออภัยนะครับผมร่างกายเราเนี่ย จะจดจำว่าเราใช้กล้ามเนื้อ นะครับผมใช้ออกแรงเยอะมันก็จะสร้างกล้ามเนื้อมามันเป็นขบวนการของร่างกายเรานะครับผม ก็จะประมาณนั้นนะครับ 3-4 เซตนะครับผมต่อ1ท่า นะครับผมมันจะมีท่าออกกำลังกายแบบว่าท่าไหนออกส่วนไหนอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกอีกทีหนึ่งอันนี้ออกกำลังกายให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผม เพราะว่าการออกกำลังกายอย่างที่ผมทำเนี่ย ผมจะเน้นไปหาความรู้มาจากที่อื่นนะครับผมหลายๆที่เลยมาผสมกันนะครับผม ถ้าใครติดตามช่องนี้นะผมจะได้รู้เคล็ดลับไปด้วยกันแล้วก็ไปพร้อมกันเลยเพราะว่า ผมเนี่ย หาความรู้มาแล้วก็ทดลองด้วยตัวเองเลยนะครับผมอันนี้จะค่อยๆเห็นพัฒนาการของผม ไปเรื่อยๆนะครับผมว่าร่างกายผมจะเป็นแบบไหนนะครับผมหลายคนก็อาจจะได้ยินได้ฟังมาว่าเขาทำอย่างนั้นเขาทำอย่างนี้มาแล้วตรงนั้นจะขึ้นตรงนี้จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาลองดูว่าผม ทำไปแบบเนี้ยประสบการณ์ของผมเนี่ยไปเจอจุดนั้นจุดนี้เจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยผมก็จะมาแชร์ เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาชมช่อง BANK FIT นะผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ให้กำลังใจกันมานะครับผม ผมก็จะทำคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม การออกกำลังกายของผม cardio อยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผม30 นาทีก็ได้บางวัน 30 นาทีบางวัน 1 ชั่วโมงแล้วแต่ไม่ตายตัวนะครับผมแล้วก็ ต่อมา weight training เนี่ยผมก็จะ เล่น weight อยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผมโดยประมาณ1 ชั่วโมง 30 นาทีแต่จริงๆแล้วผมจะ weight 1 ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเลยนะครับผมจะมุ่งเน้นไปที่การ สร้างกล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้นะผมก็เลยต้องมาเล่น weight นะครับผมและคราวนี้ในส่วนของเรื่องการกินนะครับผมทำกับข้าวกินเองถ้าใคร ทำกับข้าวกินเองจะได้เปรียบนะครับผมเพราะว่าเราจะควบคุมสารอาหารควบคุมแคลอรี่อะไรต่างๆได้ส่วนใครที่ซื้อกินก็ต้องมีความรู้ทางด้านอาหารหน่อยว่าอันไหนกินได้กินไม่ได้ไขมันเยอะไม่เยอะอะไรเงี้ย นะครับผมนี่หลังออกกำลังกายก็มาชื่นชมหุ่นสักนิดนึงนะครับผมหุ่นผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะยังมันก็ถือว่าดูดีมาประมาณนึงนะครับผมแต่ว่ายังไม่สุดนะครับผมต้องไปอีกเส้นทางนี้อีกยาวไกลนะครับผมก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ BANK FIT ด้วย ส่วนการกินวันนี้นะครับผมในวันที่ 29 มีนานี้ผมก็จะกินประมาณนี้มีผัดกะเพรากับอกไก่ ผัดขิงนะครับผมอะไรประมาณนี้นะโปรแกรมอกไก่ผัดขิงเนี่ย2อย่างอย่างนี้นะครับผมส่วนเรื่องการกิน ผมก็จะอธิบายให้ฟังนี่อันนี้ของหวานนะครับของหวานของผมก็จะมีฟักทองแล้วก็ ลูกเดือยเม็ดแมงลักอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใส่น้ำตาลหญ้าหวานแล้วก็นมนะครับผมนี่คือของหวานหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เลวร้ายใช่ไหมครับถ้าใครมาถึงจุดนี้แล้วผมบอกเลยว่าการที่เรากินคีนเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายเลยมันอร่อยนะสูตรนี้เดี๋ยวถ้าใครสนใจคอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวผมพาทำในช่องนะครับผมว่าการกินนี่ทำอะไรยังไงบ้างนะครับผม ปิดท้ายกันด้วยหุ่นประมาณนี้นะครับผมชื่นชมกับหุ่นตัวเองทุกวันนะครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ